ดูนะครับ โอ้โห น้ำมะม่วงของเราวันนี้นะครับ ที่เราจะมากินในห้องน้ำนะครับ สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้ตอนนี้นะครับ มาเจอกับช่อง APICHAT CHANNEL เช่นเคยนะครับ นั่นแหละนะครับ ตอนนี้นะครับ เราจะมากินของเปรี้ยวครับ มะม่วงนะครับ ทุกคน เราจะมากินมะม่วงในห้องน้ำนะครับ คือแบบเราคิดไม่ออกนะว่าจะไปกินจุดไหนหรือที่ไหนนะครับ เราก็คือแบบง่ายที่สุด เรามากินมะม่วงในห้องน้ำนะครับ คือแบบมาแซ่บแล้วก็มาเปรี้ยวที่สุดนะครับ เปรี้ยวถึงใจนะครับ นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูเลยนะครับ ว่ารสชาติหรือสีสันจะเป็นยังไงนะครับ หรือว่าจะน่ากินไหมนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน ดูครับ มาดูครับ ดูนะครับ โอ้โห น้ำมะม่วงของเราวันนี้นะครับ ที่เราจะมากินในห้องน้ำนะครับ นั่นแหละนะครับทุกคน ก็เราจะมากินในห้องน้ำนะครับ คือแบบถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็ มันจะง่ายหน่อยนะครับ มันจะใกล้ห้องน้ำนะครับ คือแบบมาไม่ใช่มะม่วงธรรมดานะ เป็นมะม่วงที่เปรี้ยว มาเปรี้ยวมากนะครับ เปรี้ยวถึงใจนะครับ นั่นแหละนะครับ ดูที่เราจะมากินกับมะม่วงครับ ดู นั่นแหละนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองมาชิมเลยนะครับ ดูใกล้ๆครับ เนี่ย ทุกคน คือแบบ โอ้โห เนี่ย น่าจะอร่อยนะครับ ดูครับ เยอะมากนะ ดูมะม่วง โอ้โห คือแบบ ชิมแต่ละครั้งนี่คือแบบ โอ้ โคตรโคตรอร่อยถูกใจนะครับ เนี่ย เนี่ยทุกคน โอ้ ทุกคนคือแบบรู้สึกดีแล้วนะ มาดูกันเลย เราก็มากินในห้องน้ำนะ ก็คือแบบ โอ้โห มาดูใกล้ๆครับ นะ โอ้ เราจะกินชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เราให้หนาๆหน่อยนะครับ เนี่ยชิ้นสุดท้ายนะครับ ดูครับ นะทุกคนก็เรากินไม่หมดนะครับ คุณแบกโอ้ วันนี้นะครับ วันนี้ก็เรามากินมะม่วงนะครับ เรามากินมะม่วงในห้องน้ำครับคุณแบก ถ้าเรา หรือเป็นอะไรก็มาจากใกล้ๆห้องน้ำหน่อยครับ และทุกคนหรือคนไหนถ้าอยากดูคลิปอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้หาให้ ก็ หรือเป็นคอนเทนต์อะไร ถ้าทุกคนอยากดูเดี๋ยวเราจะทำให้หาให้นะครับ ก็วันนี้ครับเรามากิน มะม่วงในห้องน้ำครับ นั่นแหละนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ Let's go.